สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง BeforeTheMatch นะครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุย ก่อนเกมนะครับ ฟุตบอลถ้วยนะครับ ผมก็ อ่า ก็ พักช่วงไปทิ้งช่วงไปนะ เพราะว่า เกมกลางสัปดาห์ใน เดือนนี้นะครับ ก็มีบอล CarabaoCup รอบที่สามเข้ามานะครับ ก็เป็นรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะ เพราะว่า รอบสามเนี่ยคือทีมจากพรีเมียร์ลีกที่ พวกโควต้าบอลยุโรปทั้งหลายแหละ พวกที่ได้ไปเล่นบอลยุโรปจะ เข้ามามีส่วนร่วมนะครับในรอบนี้นะครับ ก็คือจับฉลากจะเจอใครก็อยู่ที่รอบนี้นะครับ บรรดา ทีมที่เล่นบอลยุโรปนะครับ ผมก็รวมไปถึงเชลซีของเราด้วยนะครับ ก็จะเล่นกันในคืนวันพุธนะครับ ตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ก็ ช่องทางการถ่ายทอดสดก็ต้องหาดูกันนะครับ เพราะว่าใน ประเทศไทยรู้สึกจะไม่มีนะครับ เพราะว่าน่าจะรอรอบลึกๆอะที่ เหมือนฤดูกาลที่แล้วที่ พี พี ที วี เขาถ่ายทอดนะแบบรอบลึกๆไปรอบรองรอบชิงอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ รอบแรกๆเนี่ยไม่มีช่องไหนถ่ายทอดสดนะครับผมก็ติดตามดูเว็บต่างประเทศนะครับ รู้สึกจะเป็น บี อิน ของทางต่างประเทศนะครับผมที่จะถ่ายทอดนะครับ ก็ ไม่เหนือบากกว่าแรงแฟนบอลนะครับที่ อาจจะดูแบบ ช่องทาง ตามอัธยาศัยของแต่ละคนเลยนะครับ น่าจะมีทริคมีอะไรกันเยอะนะครับ ก็ไม่ต้อง ชี้โพงให้กันรอดแล้วกัน คือทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าจะดูช่องทางแบบไหนนะครับ ผมก็ตามนั้นนะครับ ก็ขวนขวายใช้ความอดทนแล้วก็ดูกันแล้วกันนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ถูกใจอะไรหลายๆคนเท่าไหร่แบบ มันไม่เหมือนถ่ายทอดสดแบบพวกมีถูกลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยนะครับ ผมอาจจะ มีอะไรให้กวนใจบ้างแบบดูอาจจะมีกระตุกนู่นนี่นั่นอะไรครับอย่างนี้นะครับ แต่ทุกวันนี้ผมว่าไม่น่าจะ เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ ในการชมการถ่ายทอดสดอะไรเงี้ยมันไม่ได้ยากเหมือนแต่ก่อนนะครับ ผมก็โอเคประมาณนี้นะครับผม เชลซีนะครับ รอบสามนะครับ เชลซีเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าหลังจากที่เราเพิ่งเจอเขาไป เมื่อสัปดาห์ก่อนนี้เองนะครับ ที่เปิดบ้านชนะไป สามต่อศูนย์ นะครับ เราไปฟังบทสัมภาษณ์ของทางโทมัสทูเคิลเลยนะครับ ที่วันนี้ได้พูดก่อนเกมนะครับ ช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับผม ทูเคิลก็อัปเดตอาการบาดเจ็บเมนดี้ครับ หลายๆคนก็สงสัยนะว่าเกมกับสเปอร์เนี่ยไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองเลยนะครับ ว่าเขาเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะ อัปเดตนะว่า จะทันลงเล่นแมนซิตี้ไหมเขาถามล่วงหน้าเลยนะ เพราะว่าเกมนี้รู้สึกยังไงก็เหมือนทูเคิลเขาพูดไว้อะหลังเกมว่าไม่น่าจะทันนะครับในเกมอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ผมก็เชื่อว่ายังไงถ้าถึงแม้จะฟิตอะไรก็แล้วแต่ผมว่า ทูเคิลไม่เลือกส่งลงครับนะน่าจะเป็นเกป้าต่อนะครับผมในเกมนี้นะ แต่อัปเดตในเรื่อง ว่าจะทันแมนซิตี้หรือแมนซิตี้หรือเปล่านะครับทูเคิลบอกว่าก็ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับแต่ เวลาแบบเนี้ยนะครับผมคือเราจะให้นักเตะที่ไม่ค่อยได้ลงสนามนะครับคือเขายังไม่ได้พูดถึงประเด็นเมนดี้เท่าไหร่นะนะครับผมแต่ มาพูดทิ้งท้ายนะครับพูดด้านท้ายของคำถามนี้เขาเขาพูดเลยบอกว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงของทีมอะไรเงี้ยจะมีแน่นอนครับคือการ rotation ต่างๆนะครับจะให้นักเตะจะให้เวลาความสำคัญกับนักเตะที่ไม่ค่อยลงสนามครับ เมนดี้เนี่ยไม่พร้อมแน่ในการสัปดาห์นี้แต่หวังว่าเขาจะลงซ้อมแบบซ้อมเดี่ยวนะครับผมในช่วงวันพุธแล้วก็ลงซ้อมกับทีมได้ในวันพฤหัสนะก็หวังอย่างนั้นนะครับผม แล้วก็ พูดถึงขุมกำลังด้วยนะครับว่า ตอนเนี้ยเชลซีขุมกำลังเชลซีก็อยู่ในช่วงเวลาที่มันดีนะครับดีมากๆนะครับแล้วก็เราทำงานกันอย่างหนักทำงานร่วมกันอยู่กันอยู่ตลอดนะครับผม เรามีกลุ่มนักเตะ ที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็เราก็ต้องดูแล take care กันทุกๆวันนะครับผมมัน มันจะไม่มีเหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พูดถึงติโมแวร์เนอร์นะครับติโมแวร์เนอร์ก็ทูเคิลเขาบอกว่า เห็นครับได้เห็นแล้วในเกมกับสเปอร์เนี่ยว่า ติโมแวร์เนอร์ก็มีความอันตรายในส่วนของเขานะครับคือสร้างพื้นที่หาพื้นที่ในการเข้าทำอะไรอย่างนี้นะครับ สามารถเล่นร่วมกับลูคาคูได้ บางอย่างบางสิ่งที่เขาผิดหวังไปในช่วงฟุตบอลยูโรที่ผ่านมาแล้วก็ เกมเปิดฤดูกาลนะครับที่เขามีผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็คิดว่าตัวเขาเองอ่ะตัวติโมแวร์เนอร์เองก็ไม่น่าจะ happy กับฟอร์มที่ผ่านมานะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ พวกคุณทั้งหลายไม่ได้เห็นอ่ะก็คือเขาดูผ่อนคลายครับ relax ขึ้นเคลื่อนที่ได้คล่องแคล่วขึ้น มันเป็นสัญญาณว่า ทำไมเขาถึงกลับมาลงสนามได้ในเกมกับสเปอร์นะครับแบบเหมือนทูเคิลให้โอกาสเขาอะถึงแม้จะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายอะไรขนาดนั้นแต่ว่า มันเป็นการส่งสัญญาณที่ดีนะครับผมสำหรับ การลงสนามของติโมแวร์เนอร์นะครับแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับอลองโซที่ ทางแมตต์ลอเขาลงไว้ในเทเลกราฟที่บอกว่าเขาจะไม่คุกเข่านะครับในเรื่องการต่อต้านการเหยียดผิวนะครับผมทูเคิลบอกว่า ตัวเขาเองรู้จักอลองโซดีครับแล้วก็รู้ว่าตัวอลองโซเองอ่ะต่อต้านเรื่องนี้ไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทูเคิลบอก หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับให้สัมภาษณ์อย่างนี้เลยนะแล้วก็ ไม่ต้องสงสัยเลยครับเราทุกคนในทีมก็เป็นอย่างนั้นเช่นกันทุกคนนะครับผม แล้วก็พูดถึงรูเบนลอฟตัสชีกนะครับรูตัสรูเบนลอฟตัสชีกนะครับ ทูเคิลบอกว่าเกมในช่วงท้ายกับเซนิตเนี่ย ลอฟตัสชีกได้ลงสนามเราได้ให้เขาลงไปนะครับผมแต่ว่ามัน ไม่ได้เป็นสิ่งตอบแทนใดๆทั้งนั้นครับเพราะว่ามันลงไปมันก็ท้ายเกมแล้วมันไม่ได้มีอะไรนะครับผม แต่ว่า สถานการณ์ตอนเนี้ย ตัวลอฟตัสชีเองเขายอมรับได้ และ ตัวทูเคิลเชื่อใจเขานะครับผม มันเป็นสิ่งที่ เขาซ้อมได้ดีในทุกๆวันนะครับรู้ตัวว่าสถานการณ์ตัวเองเป็นยังไงทำให้เขามีการซ้อมที่ดีในทุกๆวัน เกมวันพรุ่งนี้เป็นเป็น challenge เลยครับเป็นความท้าทายของเขาเลยนะว่า เขาจะแสดงออกมาได้ยังไงนะครับโชว์ฟอร์มได้ดีขนาดไหนเนี่ยครับคือ เกมวันพรุ่งนี้ จะพิสูจน์เลยนะว่าลอฟตัสชีกจะเล่นได้ดีขนาดไหนนะครับผม แล้วก็มีการเสริมนะครับในเรื่องของเมนดี้นะครับคือ ทูเคิลเขาบอกไว้เลยว่า ความตัวเขาเองเขาคิดว่าน่าจะเป็นไปได้กับเกมแมนซิตี้ที่แบบอาจจะลงสนามได้ แต่ตอนเนี้ยมันอยู่ในช่วงที่เชลซีกำลังจะมีมีรายการแข่งขันนะครับมีเกมการแข่งขันที่จะเจอกับวิลล่าก็เลย มันยังตอบอะไรมากมันยังตอบอะไรไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผมมันต้องดูต่อไปแต่ว่าตอนเนี้ย เขาอยากโฟกัสไปการเตรียมทีมอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับแท็กติกนะครับพอจบเกมกับสเปอร์เนี่ย การส่งเองก็กองเต้ หลายๆสื่อเขามองไปว่าเหมือนกับว่าทูเคิลเขาเปลี่ยนแผนอะเปลี่ยนวิธีการเล่นแต่ทูเคิลบอกไม่ได้เปลี่ยนนะแต่แค่สร้างสมดุลเฉยๆนะครับผมสร้าง อ่าคล้ายๆแบบ ความ อ่าเข้มข้น นะครับไม่ว่าจะเรื่อง pressing หรืออะไรก็แล้วแต่นะก็พูดลักษณะประมาณนั้นนะครับแต่ทูเคิลเขาพูดในวันนี้เขาบอกว่า บางครั้งเราก็ต้อง ทำครับบางสิ่งบางอย่างที่เวลาพักขึ้นไปเราต้องทำบ้างนะปรับปรุงหรือพัฒนาให้มันดีขึ้นนะครับแล้วก็ตอบสนองสิ่งที่คู่แข่งเขาทำนะครับผมแบบพอพักครึ่งอ่ะครึ่งแรกเขาทำยังไงเขาเราก็จะต้องแบบ มองไปนะครับผม แล้วก็ไว้วางใจผู้เล่นบนมาหน้าสำรองด้วยนะครับผมทำให้คือปรับปรับปรุงเกมให้มันดีขึ้นให้มันนานขึ้นนะครับผมไม่ใช่ว่าเฉพาะในครึ่งแรกและครึ่งหลังเล่นก็ ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยนะครับคือทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็เป็นระยะเวลาต่อเนื่องจากในครึ่งแรกเลยเล่นให้มันดีต่อให้มันลากยาวไปต่อนะครับ มันไม่ใช่เรื่องทั่วไปอยู่แล้วครับมัน มัน มันทำให้แบบนักเตะพอเวลาเมื่อเปลี่ยนตัวสำรองสมมุตินะครับเปลี่ยนลงไปเนี่ย พอมองไปที่ ผู้คนทั้งหลายแหล่เนี่ย มาสามารถสร้าง Impact ได้พอมองไปรอบๆเนี่ยมันสามารถ ให้มันสามารถสร้าง Impact ได้ในทันที มันไม่ใช่เรื่องทั่วไปเราไม่สามารถรอช้าได้ในเรื่องแบบนี้นะครับคือเหมือนกับว่าคือคิดแล้วมันต้องแก้ไม่ใช่ว่ารอจนเล่นไปสักนาทีหกสิบ เจ็ดสิบแล้วมาแก้อะไรเงี้ยถ้าเราเป็นปัญหาถ้าเจอปัญหามันก็เหมือนทูเคิลบอกว่าเขาจะพยายามรีบแก้นะครับผม มันเป็นการฝึกสอนในเกมการแข่งขันการปรับเปลี่ยนการปรับขออภัยการปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับสิ่งที่คู่แข่งได้ทำนะครับผม อย่างในเกมกับลิเวอร์พูล เราปรับเปลี่ยนเพราะมันจำเป็นในช่วงเวลานั้นก็คือเราโดนใบแดงนะครับผมลิสเจมโดนใบแดงออกไปก็มันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ ส่วนเกมกับวิลล่าเพราะอะไรครับที่เปลี่ยนเอาจอร์จินโญ่ลงมาเพราะซาอูวันนั้นโชคไม่ค่อยดีเล่นไม่ค่อยดีด้วยนะครับผม ก็เลย มันต้องปรับเปลี่ยนส่วนเกมกับสเปอร์เมื่อเมื่อเมื่อคุณมีกองเต้ลงแบบมีกองเต้เป็นตัวสำรอง นะครับ คุณก็ต้องการเขาส่งเขาลงคือส่วนเชลซีหรือตัวเขาเองอะรอได้ครับไม่ต้องส่งก็ได้แต่ เมื่อมันมีกองเต้บนมาหน้าสำรองอะ คุณก็ต้องให้เขาลงสนามแน่นอนอะ คือก็ต้องจับเขาส่งลงเล่นนะครับไม่ใช่จะไปจับเขาดองบนมาหน้าสำรองมันคงไปไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับคือทูเคิลพยายามสื่ออย่างนั้นนะครับผม แล้วก็พูดถึงเตียโกซิลวานะว่าเกมอย่างกับเกมกับสเปอร์ที่ผ่านมานี่คือทำผลงานได้เยี่ยมเลยนะครับ หลายๆคนเขาก็มองว่าแบบเตียโกซิลวาพอ แฟนเชลซีทั่วไปมองว่าเออพอมองปุ๊บ เตียโกซิลวาน่าจะได้ Man of the Match คือผมมองอ่ะสิ่งที่ตัวเกมหรือสิ่งที่เขารับผิดชอบอ่ะเข้าใจครับว่าบางบางทัศนะบางความคิดเห็นเขาบอกว่า คือมันต้องกระจายความชอบธรรมประมาณว่าแบบต้องให้เครดิตกับนักเตะคนอื่นๆด้วยแต่คุณดูครึ่งแรกครับ ผมถามแค่เนี้ยครึ่งแรกใครโดดเด่นที่สุด มันเตียโก้ซิลวาไหมครับจังหวะหน้าสิวหน้าขวานจังหวะสำคัญสำคัญเขาไหมครับถ้าไม่ได้เขาเนี่ยดูที่เชลซีจะเป็นยังไงครับไม่รู้จะไม่ผมไม่อยากจะนึกภาพว่าจะโดนยิงไปกี่ลูกนะครับ ไม่ใช่ว่ารูดิเกอร์กับ อ่าคริสเตนเซ่นไม่ดีนะไม่ใช่ครับแต่แบบ คือต้องเข้าใจว่าจังหวะแบบนั้นอ่ะ มันคือประสบการณ์ ผมถึงบอกเลยนะครับว่า สิ่งที่ เกี่ยวกับ Academy นะครับผู้เล่นน่ะ ผมบอกไว้ตรงนี้นะครับก่อนที่จะไปต่อ ผู้เล่นที่ต้องการอายุก็คือกองหลังกับผู้รักษาประตูนะครับไม่ใช่ว่าใครจะมาเล่นตรงตำแหน่งแบบนี้ได้ง่ายๆคุณมีอายุน้อยแต่มีความสามารถมากก็จริง แต่เรื่องประสบการณ์มันสำคัญกว่าครับสำหรับกองหลังนะ ผมถึงชอบบอกเสมอว่าเชลซีตอนเนี้ย ถ้าเตียโกซิลวายังเล่นได้อะปีหน้ายังพอได้ลุ้นเผื่อได้ใช้งานเขาแต่ในระยะยาว มันต้องมองกองหลังลักษณะว่า เป็นตัวหลักโดยแท้ตัวหลักเป็นเสาหลัก อย่างเมื่อก่อนเรามีจอห์นเทอร์รี่ใช่ไหมครับเนี่ยเสาหลักแบบเนี้ยที่จะยืนยืนระยะให้กับเชลซีไปสัก ห้าหก ปีได้อะ คือมองระยะยาวได้โดยไม่ต้องโดยเราไม่ต้องไปลงทุนในตำแหน่งนี้มากมาย นะครับเนี่ยตำแหน่งแบบเนี้ยมันต้องมันต้องการแบบความมีประสบการณ์ และความชำนาญในเรื่องเกมรับแล้วก็รับมือกับสถานการณ์ทีมอะไรเนี่ยได้ มันถึงเป็นมันมันถึงเป็นหัวใจหลักเห็นไหมครับดูอย่างลิเวอร์พูลเห็นฟานไดไหมครับนั่นแหละครับแบบเนี้ย หัวใจหลักเกมรับเขาเป็นคนอย่างนั้นน่ะอย่างนั้นอ่ะ ทีมพอเพื่อนร่วมทีมรู้ว่าฟานไดลงสนามได้เขาวางใจได้ ของเชลซีก็เช่นกัน เมื่อเกมใหญ่เกมสำคัญสำคัญพอเราเห็นเตียโกซิวาลงได้ หลายๆคนถึงพอใจถึงเชื่อใจได้ถึงวางใจให้เขาแบบ รับมือได้อะโดย ผู้เล่นในทีมของเรามันสามารถโฟกัสเรื่องอื่นได้เลยเรื่องเกมรุกอะนะครับ นะก็ประมาณนี้คือทูเคิลมาก็ต่อนะครับพูดถึงเตียโกซิวาว่า จากวันแรกเนี่ยเขาได้เจอกันนะครับก็อยู่ที่เปเชนะครับ ก็ตัวทูเคิลเองเขาบอกเขา happy มากๆที่เขาอยู่กับทีมเขาเป็นมืออาชีพที่ยอดเยี่ยมเป็นกัปตันทีมนะครับเป็นกัปตันทีม มีบุคลิกที่ดีการฟื้นฟูร่างกายของเขาเนี่ยมันมีความเป็นมืออาชีพมากๆครับไม่ว่าจะเรื่องการกินอะไรก็แล้วแต่ เขารู้ว่าเมื่อกินไปแล้วเขาจะเผาผลาญจะจัดการยังไงจะฟื้นฟูยังไง ลงซ้อมเป็นยังไงจะลงซ้อมยังไงนะครับผมไม่เพียงแค่เรื่องการฝึกซ้อมเท่านั้นนะครับที่ เขาสามารถรักษา ร่างกายได้แบบนี้มันเป็นเรื่องการใช้ชีวิตด้วยครับคือทูเคิลพูดถึงเรื่องนั้นด้วยนะคือนักฟุตบอลหลายคนเนี่ย บางคนนะก็บางที อ่าก็อย่างที่ทราบว่าก็ปาร์ตี้สังสรรค์กินโน่นกินนี่อะไรแบบไม่ได้ดูแลสุขภาพ ที่ดีเท่าที่ควรอ่ะ มันก็เลยบางทีอายุการใช้งานมันไม่ได้เยอะมากแต่สำหรับเตียโกซิวาผมชื่นชมนะครับเขา มีความเป็นระเบียบวินัยแล้วก็ อ่า มีความเป็นมืออาชีพจริงๆนะครับ มันถึงทำให้ร่างกายเขาเนี่ยอายุสามหก สามเจ็ดแล้วแต่ว่ายังเล่นในระดับสูงได้แบบนี้นะครับผมมันก็ไม่แตกต่างกับคริสเตียโนโรนัลโดนะที่รักษาเรื่องร่างสภาพร่างกายได้แบบนั้นนะครับผม แล้วก็ทูเคิลพูดต่อในเรื่องติโมแวร์เนอร์นะทิ้งท้ายไว้นะก็บอกว่า ก็เห็นเลยนะครับว่ามันแสดงให้เห็นว่าจะเล่นร่วมกับลูคาคูอย่างไรบ้างเมื่อเมื่อเล่นแล้วเป็นยังไง เขารู้ว่า เขารู้ว่ากองหน้ารู้สึกยังไงพอทำประตูไม่ได้แต่สำหรับแวร์เนอร์เนี่ย แวร์เนอร์มันจะเขาจะอยู่ในอันตรายในอยู่อยู่ตำแหน่งที่อันตราย และอยู่ไม่ไกลในกรอบเขตโทษอ่ะคือ ในพื้นที่ในกรอบเขตโทษเนี่ย ตัวแวร์เนอร์เองสามารถสร้างอันตรายให้กับคู่แข่งได้ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เขาทำแอสซิสต์ได้ในเกมที่ผ่านมาแอสซิสต์ได้ดีด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ไม่เพียงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องคุณภาพของตัวนักเตะด้วยครับแต่มันเป็นเรื่องทัศนคติ เขามีอิสระมากๆในการเคลื่อนที่ของเขาและ มีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในบางครั้งเรื่องเหล่านี้มันก็ต้องใช้เวลานะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับสิ่งที่โทมัสทูเคิลได้พูดก่อนเกมนะครับผมเอาไว้เท่านี้นะไม่ได้หยิบมาทุกๆประเด็นนะครับผม เราไปดูรายชื่อที่คาดนะครับ WhoScored เขาใส่มาประมาณนี้ครับ ก็คือพูลิสิตยังเจ็บอยู่ก็ คงคือแถลงข่าววันนี้ไม่ได้พูดถึงพูลิสิตเลยนะแต่ว่านัดที่เจอกับสเปอร์ก่อนหน้านั้นอ่ะเขาพูดถึงไว้นะก็แบบ บางทีอาจจะเร็วไปประมาณนั้นนะครับสำหรับคริสเตียนพูลิซิชสำหรับเกมนี้นะแต่เกมกับซิตี้ผมว่า ก็อาจจะมีลุ้นที่แบบว่าเป็นข่าวดีที่ว่าอ่ะพูลิซิชกลับมาซ้อมได้แล้วอาจจะมีชื่ออะไรเงี้ยนะครับผมเพราะว่า สองเกมต่อจากเนี่ยมันจะ หนักหน่วงกว่าเรานะสำหรับเกมเจอกับซิตี้แล้วก็ต้องไปเยือนยูเวนตุสที่ตูรินด้วยนะครับผมมันยากนะครับ เอาครับก็โอเคมาดูรายชื่อที่ WhoScored ค่านะเป็นระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับผู้รักษาประตูเป็นเกป้าผมก็มั่นใจว่าเกป้าน่าจะลงต่อนะครับผม กองหลังเนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนนะครับอาจจะเป็นคริสเตนเซนชาโลบาอัสปริกเวตาลิสเจมผมว่าลงตัวจริงแน่ครับนัดนี้เบนชีเวลจะได้รับโอกาสซาอูลงแน่นอนครับแต่คนที่จะคู่เขาจะเป็นใครนี่ไม่รู้นะครับเป็นโควาซิชก็ได้ล็อบตัสชีก็เป็นไปได้นะครับผมส่วนเมสันเมาส์ก็มีโอกาสเพราะว่าเกมที่แล้วลงเล่นแค่ครึ่งเดียวนะครับครึ่งช่วงครึ่งแรกเท่านั้นนะครับนักเกมเนี่ยอาจจะลงมา แก้ตัวก็ได้นะครับสำหรับเมสันเมาส์คายฮาวเวสน่าจะพักนะครับส่วนคารามาสันโอดอยมีโอกาสลงสนามครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นติโมแวร์เนอร์ นะครับก็มีลุ้นนะมีลุ้นอาจจะเป็นแวร์เนอร์กับลูคาคูก็ได้ไม่แน่นะครับแต่ว่า ผมคิดว่าเกมมันสำคัญนะครับในเกมกับซิตี้ก็คงจะพักลูคาคูไว้ก่อนน่าจะดีกว่านะครับผมก็ประมาณนี้ ส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือบูเฮนเดียนะครับผม แล้วก็ เอ่อจอห์นแม็กกินเนี่ยไม่แน่ใจว่าเจ็บหรือเปล่าไม่รู้นะครับเกมที่ เอ่อ วิลล่าเจอกับทีมอะไรนะนัดที่ผ่านมานะพรีเมียร์ลีกผมลืมไปแล้วนะแป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูนิดหนึ่งนะ จำไม่ได้แล้วนะครับ แอสตันวิลล่านะที่เปิดบ้านชนะ สามศูนย์ เลย นะครับ อ๋อเอเวอร์ตันนะครับเจอเอเวอร์ตันชนะไป สามศูนย์ เลยนะครับ ที่เลออนไบลี่เล่นดีแต่โชคร้ายมีอาการบาดเจ็บเกมเนี่ยเขาลงไม่ได้แน่ๆครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับ แอชลีย์ยังอะไรเงี้ยครับตวนเซเบ้นะคืออาจแต่ผมผมดูรายชื่อใน WhoScored ผมไม่ค่อยเชื่อมากนะที่แบบว่าจะ จัดประมาณเนี้ยอาจจะมีตัวจริงบ้างแบบเยอะเหมือนกันพอสมควรแบบต้องการเอาชนะเชลซีบ้างอะไรเงี้ยนะครับหลังจากที่แพ้ในลีกมาแล้วก็เก็บความมั่นใจจากเกมชนะเอเวอร์ตันด้วยก็คือมาเกมเนี่ยไม่ง่ายครับสำหรับเชลซีผมมองนะอาจถ้าเล่นตามฟอร์มดีๆนะครับถ้านักเตะทุกคนเล่นได้อย่างอยู่ในฟอร์มตัวเองที่ดีผมว่าเฉือนได้ น่าจะผ่านเข้ารอบได้นะครับผมก็ อยู่ที่ เกม ว่ามันจะเป็นยังไงก็อาจจะสูสีผมมองว่าสูสีกว่าในเกมที่เราเจอในลีกนะครับอาจจะสูสี แต่ว่าเชลซีน่าจะบุกเฉือนได้ด้วย การเล่นเป็นระบบของโทมัสทูเคิลผมว่ามีโอกาสนะครับผมในการเก็บชัยชนะได้แล้วเฉือนไปอ่ะนะครับ ก็ประมาณนี้รูปเกมผมมองว่าเชลซีอาจจะครองบอลได้นะครับ มันคงไม่เหมือนช่วงที่เจอในลีกที่วิลล่าครองบอลเยอะกว่าผมแปลกใจตอนนั้นอ่ะ นะครับ ถ้าไม่มาแบบ เหมือนเกมก่อนนะที่เล่น ห้า สี่ หนึ่ง อะไรประมาณเนี้ยนะครับผมแบบใช้กองกลางสี่คนอะไรเงี้ยนะครับผมไล่บี้เชลซีอ่ะ ถ้ามา สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ยังพอที่จะแบบว่าทำให้เชลซีถูๆไถๆไปได้อะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่า เรื่องการทำประตูหรือเรื่องไอเดียในการเข้าทำผมมองว่าคงจะอาจจะหนักหน่วงนิดนึงนะว่าอาจจะอึดอัด พอสมควรสำหรับแฟนเชลซีนะก็ต้องเข้าใจนะเกมวันพรุ่งนี้นะ อย่าเพิ่งไป คาดหวังอะไรกับนักเตะ บรรดานักเตะที่อาจจะได้ลง rotation มาอย่าเพิ่งแบบ ไปด่าเขาหรือ ต้องแบบ หวังฟอร์มที่มัน peak ของเขานะครับค่อยๆ ทำความเข้าใจค่อยๆที่จะ ดูไปแล้วกันนะครับว่าฟอร์มมันจะเป็นยังไงเพราะว่าถ้าสุดท้ายแล้วเกมมันตื้อมันตึงยังไงผมว่าทูเคิลก็เปลี่ยนแปลงเอานักเตะตัวจริงลงมาอยู่แล้วนะเพราะว่าแมนซิตี้เตะวันเนี้ย ที่จะเจอกับวีคอมเนี่ยคือเขาเจอทีมอย่างนั้นนะครับเขาก็ rotation ได้พักตัวหลักได้เยอะแยะนะครับผมแต่อย่าลืมว่า มีนักเตะบาดเจ็บก็พอสมควรเลยสำหรับแมนซิตี้ก็เดี๋ยวเจอกับเราค่อยว่ากันในช่วง BeforeTheMatch Premier League ช่วงวันศุกร์นะครับผมยังไงก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับช่วง BeforeTheMatch บอล CarabaoCup รอบสามที่เชลซีเจอกับแอสตันวิลล่าผมว่าเฉือนได้นะครับผมก็ คืออาจจะไม่แบบสบายๆ relax อะไรมากมายแต่น่าจะเอาตัวรอดได้นะสำหรับเชลซีก็ประมาณนี้ครับยังไงก็ ฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงก่อนจากไปฝากกด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมสำหรับช่องเชลซีช่องเล็กๆช่องนี้นะครับสำหรับวันนี้ช่วง BeforeTheMatch ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ